สมมติว่า ตอนแรกจากแบตหมดใช่ไหม
ครับครับครับแบบหมดเนี่ย
แบตหมด สตาร์ทแล้ว
ครับ
ก่อนหน้าเนี้ย ไอ control มือ safety control มือเนี่ย มันใช้งานได้ไหม
ตอนที่ใส่แบตใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี้ย รถเนี่ย
ตอนที่โลก
ก่อนหน้าเนี้ยรถอะเวลายก
โล
safety ขึ้นมารู้จัก safety ไหม รู้จัก safety คือยกแล้วตัดระบบรถอะ
ตัวไหน
ยกแล้วมันจะตัดระบบรถอะด้านซ้ายมือมันจะเป็นแกนข้างๆมีบ้างไหมใช้งานไหม
แก พี่ เดี๋ยวเอามีไลน์มาได้ผมลองอ่านไลน์ก่อนนะผมไม่เข้าใจ
อ่า
พี่เบอร์ที่มีไลน์ใช่ไหม
มีเบอร์ไลน์แต่ทีนี้โทรศัพท์ผมมันโหลดข้อมูลอยู่อะดิ
ครับครับ
เออมันยังคุยไลน์ไม่ได้เพราะว่าผมโหลดข้อมูลลงคอมพิวเตอร์อยู่
นี่เรา
เหมือนแบบ รถอะมันทำงานอยู่แต่เวลาเราจะเดินลงอะมันจะมีแกนอะไรมาขวางทางเรา
ครับ
แกนนั้นมีไหม ที่มือซ้าย
ที่มือซ้าย
ด้านข้าง
ใช่ใช่มีแกครับ
เออไอตัวเนี้ยลองสับขึ้นสับลงดูดิ ลองยกมือสับขึ้นสับลงดู
ครับ
สับขึ้นสับลงสับขึ้นสับลงดูสิ มันหายไหม ทุกทีมือซ้ายมันยกขึ้นได้ไหม ที่มือซ้ายอ่ะ
ของผมตอนนั้นใช้ไม่ได้ตอนที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะผมไปที่ว่าแต่ละ
แปลงยังไงเวลาแปลงยังไงให้มันใช้ได้
ตอนนี้บอกปกติก็สับขึ้นสับลงไม่ได้นะครับก็สตาร์ทปุ๊บก็ทำงานได้เลยครับ
อ่า เออเออใช่ใช่สตาร์ทรถก็ทำงานได้เลยแต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะที่ว่าแปลงหรือมันแปลงมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มันแปลงมาอยู่แล้วไหม
แล้วเขาแปลงผมไปซื้อรถของเขามาพี่
เขาแปลงมาใช่ไหม
ครับ
มันจะมีสายไฟนี่แหละมันจะต้องขาด สายไฟอ่ะลองดูซิมันมีหนูกัดสายไฟ ลองดูซิว่าสายไฟมันเข้าไปกระปุกโซลีนอยด์มันจะเป็นกระปุกกลมๆเล็กกว่ากำปั้นในมือหน่อยเนี่ย
จะอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ไม่อยู่ซ้ายมือลองดูซิว่าจากปั๊มอ่ะตรงแถวหลังเครื่องอ่ะมันมีไหมกระปุกอ่ะ
กระปุกมีครับผมดูแล้วไม่ขาดนะพี่เอานะ
สีเงินเงินอ่ะมีไหม
กระปุกที่ว่าสีดำนะพี่ที่มีสายเชือกอะ
เออสีดำใช่ไหม สีดำใช่ไหม มีกระปุกกี่กระปุก
กระปุกที่หน้าปอดไหลใช่ไหมพี่
ฮะ
มันติดกับปอดหน้าใช่ไหมครับ
อ่าลองดูซิ มันมีสายไฟเข้าไหมกระปุกนั้นอ่ะ
มันมีสายไฟแล้วผมดูเมื่อกี้มันไม่ขาดนะพี่
เออไม่ขาดแต่ไฟมันเข้าหรือเปล่าเท่านั้นไงเข้าใจป่ะมันไปอาจจะไปขาดจาก แบตมาอย่างงี้ไง
ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม มันอาจจะขาดจากแบตมาทีนี้ว่ามันต้องเช็คว่าไฟเข้าไหม
ครับ มันเจอระบบไฟเลย
มันต้องเอาไฟจิ้มจากขั้วแบตมา สายบวกสายลบ เข้าไปที่โซลินอยด์
เดี๋ยวผมต้องเอาเช็คช่างมาดูให้เลยนะวันนี้มันผมไม่แน่ใจ
มีไขควงไหมไขควงหรือหกเหลี่ยมมีไหม
ครับครับ อะไร อะไรครับ
ไขควงหรือหกเหลี่ยมมีไหม
มีหมดครับพี่
กระปุกอันเนี้ยมันมีกี่อัน
กระปุกที่ว่าปลดแล้วมันมี สายไฟมีอันเดียวพี่
กระปุกอันเดียวเลย กระปุกลักษณะเป็นยังไงเนาะ
เป็นสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมพี่
สี่เหลี่ยมเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ละ
แต่มันมีน้องสองตัวผมพาออกเมื่อกี้
จะเห็นยังไงดีเนาะ
มันไม่มี
เดี๋ยวผมโทรกลับเดี๋ยวผม30รุ่น7ใช่ไหม
ลาย ครับติดรุ่น7-7ครับครับครับ
เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง ดูที่รถผมเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งให้
ครับครับ
โอเค
ครับครับ
add ไลน์ผมเลยไลน์ผมเบอร์นี้
ครับครับ
โอเค add ไลน์ผมไว้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูก่อน จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนฮะ ทีนี้เขาเป็นเหมือนแบบ ไอ้ทางเหนือเนี่ยอาจจะเข้าใจภาษากันยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงก่อนแล้วค่อยมา
ครับผม
ไอ้มันอยู่ใต้เท้าเปิดใต้เท้าดูดิ
ไปเท้าใช่ไหม
เปิดแผ่นใต้เท้าดู มันจะเป็นกระปุกอยู่2กระปุก
ใต้เท้า ที่มันมี ผ้ารองใช่ไหม
ฮะใต้เท้าเราแหละเปิดแผ่นเหล็กขึ้น มันจะเป็นแผ่นเหล็กเป็ดเล็กแผ่นเหล็กปิดอยู่ชิ้นหนึ่งใช่ไหมถอดแผ่นเหล็กนั้นออก
ครับ ที่มันมีน้องสี่ตัวใช่ไหม
นั่นแหละลองดู เปิดแผ่นเหล็กอ่ะผมจะดูด้านใต้ ไม่ใช่แผ่นใหญ่นะก็แผ่นตรงนั้นน่ะ มันจะมีฝาปิด
เดี๋ยวผมส่งไปที่ไลน์ไหมพี่
อะไรนะ
ผม add ไลน์ไปผมส่งไปที่ไลน์ได้ไหม
โอเคได้
ครับครับสวัสดีครับ
พอดีจะสื่อสารกัน ยากนิดนึงนะเพราะว่า อย่างคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ผมเข้าใจนะไม่รู้ก็คือไม่รู้นะแต่ผมตอบหมดแล้วผมพยายามแก้ไขปัญหาให้เพราะปัญหาพวกนี้มันแก้ไขง่าย แล้วเขาน่าจะอยู่ห่างไกลช่างนะครับมันเป็น ถ้า มาถึงมาหาที่ผมว่าผมไม่ยากนะครับ มาที่ผมไม่ยากเลย เดี๋ยวดู เขาโทรไลน์มาแล้ว โทรกลับ ถ้าอยู่ที่ผมไม่ยากหรอกไอ้พวกนี้ฮะแป๊บเดียวก็เสร็จ ถ้ามันไม่มีอะไรติดขัดนะครับ ผมดูกดโทรไลน์ไป สายไม่ว่างแสดงว่าเขาโทรหาผมอยู่ โทรกลับไปใหม่ โทรละ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่
ไม่กล้องไม่เปิดครับ
เดี๋ยว
กล้องไม่เปิด
มันเปิดตัวไหนอะโทรศัพท์เลยเดี๋ยวนี้
<laughs> เจอไหม เดี๋ยวผมกด โทรเข้าไปใหม่ กดโทรหาผมก็ได้ กดวิดีโอคอลโทรหาผมก็ได้
เดี๋ยวโทรหาพี่
ใช่ เนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดแก้ไขได้มันก็โอเค โทรมาสายหลุด โอเค อะไรรับสายโอเค กดต้องกดโทรแบบวิดีโอคอลนะครับ กดเครื่องหมาย ต้องกดเป็นรูปวิดีโออ่ะ เป็นรูปมือถืออย่างเดียวไม่ได้ ต้องกดเป็นรูปวิดีโอ เปิดกล้อง โอ้เดี๋ยวบอกท่านต่อไปเลยนะ จะโทรหาผมนะ ถ้าเกิดจะไลน์มาต้องหาข้อมูลการโทรไลน์ให้ได้นะครับ ว่าโทรลักษณะไหนวิดีโอคอลลักษณะไหนนะ ไม่งั้นจะ ไม่รู้เลย เราก็จะไม่รู้ในว่า กว่าจะมามัวคุยเรื่องไลน์อีกนะครับ งานเพียบเลยฮะ ตอนนี้กำลัง เรียกอะไรดาวน์โหลด ไม่ใช่ดาวน์โหลด ย้ายข้อมูลนะครับ จาก โทรศัพท์ตอนนี้รูปเต็มนะครับ นี่รูปเต็มเปี้ยเลย ก็เลยย้ายข้อมูลนิดนึง อาจจะช้านิดนึงฮะ ทำไปเรื่อยๆครับ พยายามจะลงคลิปให้เนี่ยกำลังจะตัดคลิปลงอีกคลิปนึงเนี่ยฮะ การสอนทำต่างๆนี่นะครับ ทีนี้ว่า โทรมาละ ผมลองรับสายจากตัวนี้ดู ไม่พบไมโครโฟนเอาใหม่ พอดีผมลองรับจากคอมดูรับไม่ได้ เขาโทรมาใหม่อันนี้มันพลาดที่ผมเอง เพราะไม่มีใครไมโครโฟนโอเคเขาโทรมาแล้ว ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยว่า แป๊บนึง ฮะ ไม่ค่อยได้ยินแล้วแต่มันได้ยินแต่มันอยู่ในเครื่องไง นี่ว่าทำไมมันไม่ค่อยได้ยินเสียงดังผมไม่เข้าใจ เปิดพื้นเหล็กอะครับ เดี๋ยวของ
ตัวนี้ใช่ไหม
ไหนไม่ใช่พื้นที่พื้นเหยียบ พื้นเหยียบนั่นแหละข้างหน้าเลยนั่นแหละ นี่แหละเปิดขึ้นมา ให้ดูอย่างนี้นะครับ ดูไปด้วยกันเลย
เป็นสนิมหมดเลยพี่
<laughs>
เจ้าหลายเตียวน่ะช่วยนะผมน่ะ
ครับ แผ่นเหล็กไอแผ่นพลาสติกไม่ควรปิดล็อกแผ่นยางมันจะเป็นสนิมอย่างนี้นี่เนี่ยแผ่นเนี้ยถอดออกเลยเนี่ย แผ่นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ไม่มีน็อตแล้วเนี่ยไม่มีน็อตจับแล้วเนี่ยแหละแผ่นนี้แหละยกออกเลย ผมไม่ยอม
สนิมกินหมดเลยสนิม
เนี่ยผมอัดคลิปไปด้วยนะ เป็นกรณีศึกษาคนอื่นด้วย
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูไป เปิดยังชี้ ส่องเข้าไป ส่องเข้าไปซะฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย นี่แหละนี่แหละตัวนี้เลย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  นี่ตัวนี้นะ
ที่มี สองตัวใช่ไหม
ตัวนี้นะ ฮะที่มีสองตัวนี่แหละ มันจะเป็นตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันเต่ากระต่ายอีกตัวหนึ่งมันเขาเรียกสัญญาณ safety มันตอนนี้ safety มันไม่ปลดทำงาน ก็คือไม่มีใจไฟจ่ายเข้าไป นี่แหละ มันต้องเอาไฟจากขั้วแบต
ต้องทำไงพี่
เอาไฟสายไฟอาจจะขั้วแบตมา ลองดูเช็คเบื้องต้นก่อนมีสายไฟขาดไหม คำดูอ่ะมีสายไฟขาดไหมถ้าขาดก็ต่อเข้าหากัน
เอาไปนะ
แต่ถ้าไม่ขาดให้เอาไฟจากขั้วแบตมา ขั้วแบตเอา
โคแบบมันตก
ขั้วแบตมาต่อ ขั้วแบตบวกบวกเข้าบวกลบเข้าลบดูสายดีๆ สายมีสีอะไรบ้าง
โอ้โหมีแต่รังหนูเลยนะพี่
นั่นไงตาม step เนี่ยมันกัดสายไฟขาดอยู่แล้วไม่เหลือหรอก ไฟมันเลยไม่มาจ่ายตัวนี้ไง
ไม่เหลือเลยพี่
เนี่ย ตัวนี้แหละ
ถ้าตัวนี้เสีย ต้องเปลี่ยนหรือไม่ยังไงพี่
ฮะ อะไรนะ
ถ้าตัวนี้เสีย
อะไรนะ
ตัวนี้มีอะไรไหมพี่
ตัวนี้มันไม่เสียหรอกถ้าเกิดอย่างนั้นมันไม่เสียหรอก ดูสายไฟก่อนสายไฟมันขาด
ครับครับ
ถ้าสายไฟเนี่ย ไม่ขาด ค่อยเดี๋ยวให้เช็คอย่างอื่นแต่ดูก่อนสายไฟถ้าเกิดสายไฟขาดเนี่ยต่อเส้นใหม่มาเลยจากแบตดูสายไฟดีๆเส้นสายไฟมันจะเป็นเส้นสีนี่แหละส่วนใหญ่เส้นดินมันจะเป็นเส้นดำ
ครับครับเส้นดำ
ดินดำเอาที่ตัวโครงรถก็ได้ดินน่ะ
เดี๋ยวผมไล่หาสายไฟตัวนี้นะ
ว่ามันขาดตรงไหน ลองดูให้ดี ถ้าเกิดมันจะรีบทำงานก็ต่อสายไฟเส้นใหม่ไปเลย
ครับสวัสดี ผมไม่รีบครับวันนี้ผมอยู่เช็คเลยครับ
ลองดู
ครับขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับเดี๋ยวก่อน <laughs> จะถามผมจะถามสักหน่อยว่า โทรมาจากไหนผมคิดว่าทางเหนือแหละทางเหนือของประเทศไทยเนี่ยแหละครับ เชียงใหม่เชียงรายหรือว่าอยู่บนดอยอะไรประมาณอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะวันวันหนึ่งผมก็ตอบคำถามเนี่ยมีที่ผมไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็ตอบคำถามไป เยอะแยะมากมายวันหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นโทรมานะครับผมช่วยแก้ปัญหาได้ปัญหาง่ายๆ ปัญหาพวกนี้คือปัญหาง่ายหรือผมแนะแนวทางได้ชี้เป้าได้นะครับชี้เป้าได้ขออย่างเดียวบอกให้เขาเรียกอะไรตรง บอกให้ตรงคือเล่าอาการให้หมด มันที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งแหละครับ เล่าอาการไม่หมดคืออะไรเอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องยังไงปวดท้องตรงไหนปวดหน่วงๆหรือยังไงอะไรอย่างงี้ฮะมันเป็นอย่างนี้กันผมก็เหมือน ก็ฟังจากอาการวิเคราะห์แต่บางทีมาถึงรถมาถึง อู่ผมเนี่ยผมวิเคราะห์ออกไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมานี่โอ้โหมหาหินทั้งนั้นเลยส่งเข้ามานะครับเขาส่งมาจากไกลๆอย่างนี้ ไกลที่สุดที่ส่งมาน่าจะเป็นเชียงรายหรือเชียงใหม่ที่ผมจำไม่ผิด แล้วก็มีชุมพร สุราษฎร์ส่งมานะครับ ตามนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ